สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมมาจับแมลงสองตัวในเขตไคฟง ที่เห็นอยู่ใน minimap ตอนนี้ แต่ว่าวนหาตั้งนานก็หาพวกมันไม่เจอ และแมลงสองตัวนี้แหละครับ จะนำเราไปสู่ Mystic Skill Soaring Spin และที่สำคัญจะพาเราไปเปิดจุดวาร์ป Secret Edict Chamber ใน quest นี้จะมี สาม สถานที่ที่เกี่ยวข้อง ก็คือมี Outpost ชื่อว่า Dreamfall Cliff และก็ Martial Temple และสระหยกกระจก Jade Mirror Pond ชุดใหม่ก็อยากได้ Battle Pass ใหม่ก็ใกล้จะมาแล้ว ถ้าอยากเติมเกม ราคาถูกกว่าเติมเอง ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop เติมถูกเติมไว จดทะเบียนบริษัทมากว่า ห้า ปีแล้ว การันตีด้วยยอดผู้ใช้บริการกว่าแสนคน ใช้ระบบ ยู ไอ ดี ไม่ต้องบอก password เติมได้ทั้ง พี ซี และ mobile ไม่มี refund มีทีมงานดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ อันดับแรกเรามาที่ Outpost Dreamfall Cliff พอเรามาถึงหน้าค่าย จะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบดูอยู่ เขาบอกว่าค่ายทหารนี่มันต้องมีผีแน่ๆ ข้าเห็นทหารนับร้อยเข้าไปในค่าย แต่ว่าเท่าที่ข้าสังเกตดูมีทหารแค่ประมาณ ยี่สิบ คนเท่านั้น เมื่อเราบุกเข้ามาในค่ายกำจัดศัตรูทั้งหมด สู้กับบอสและเปิดกล่องรางวัลแล้วให้เดินทางมา ตรงที่เราเห็นว่ามีแมลงอยู่ เราจะเห็นรอยเท้า เมื่อเรากดสำรวจ จะพบว่ามีรอยเท้ามากมายเดินเข้าไปในประตูนี้แต่ไม่ได้ออกมา อืม ฟังดูมีความลับ แล้วเราก็จะเจอประตูลับ เจอกับพวกทหารอยู่ และตัวแมลงเจ้าปัญหาที่พาเรามาถึงที่นี่ก็คือกองไหอันนี้นี่แหละ ว่ามันยังไม่จบแค่นั้น เราพบเส้นทางไปต่อเรื่อยๆ ลึกลงไปเมื่อมุ่งหน้าต่อเราจะเจอประตูบานหนึ่ง ต้องใช้กุญแจถึงจะสามารถเข้าไปได้ ให้เราวาร์ปมาที่สระหยกกระจก Jade Mirror Pond ให้มุ่งหน้าไปทิศตะวันออก จะมีถ้ำอยู่ ขึ้นไปเรื่อยๆ ในนี้จะมีกล่องสมบัติอยู่สองใบ เราจะเห็นว่าสะพานขาด เหมือนว่าเราจะไปข้างบนนั้นไม่ได้ แต่จริงๆมันไปได้ครับ กระโดดมาแบบนี้ โอ้ เหมือนจะมีที่นี่น่าจะเป็นคลังแสงที่ทหารพูดถึง อาวุธเพียบเลยครับ แต่ว่าเราเก็บอะไรไม่ได้เลย ประตูบานนี้ต้องเปิดจากอีกฟากหนึ่ง ให้ขึ้นบันไดตรงนี้ วิ่งมาเปิดกล่อง เราจะได้กุญแจมาสองดอก ทีนี้เราก็สามารถไปเปิดประตูที่ค่ายทหารได้แล้ว ว่ามีเอกสารอีกอันหนึ่ง ตรงนี้จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำไมผมมารอบนี้ถึงไม่เจอ จากป้ายที่มีคนปักเอาไว้เขาบอกว่าเราต้องไปทำ quest เนื้อเรื่องของบอสมู่หลงหยวนก่อน ถึงจะมีหนังสือให้เราเก็บนะครับ ก็ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว สองดอก Secret Passage Key แล้วก็ Registry Key ให้กลับไปที่ค่ายทหารที่ Dreamfall Cliff กลับไปยังทางลับที่เราเจอ
Thirty-five long spears.
เราจะเจอกับ
What time is it already?
คนที่เฝ้าคลังแสงอยู่ เขาก็ถามเราว่าเจ้าเอาของมาส่งหรือ
Why are
เอ๊ะ นี่ข้าไม่เคยเจอเจ้ามาก่อนเลยนี่ เป็นทหารใหม่หรือเปล่า เราก็บอกว่า อ๋อ น้องชายของข้าวันนี้เขาติดธุระ ข้าก็เลยมาเข้ากะแทน กลับหลังหันแล้วก็วิ่งลงมาตามทาง ตรงนี้จะมีทหารอยู่ด้วยนะ เราก็แอบฟังทหารคุยกัน
Supplies uncollected, arrive on time.
พอเราจัดการทหารตรงนี้เสร็จ ก็จะเป็นกลไกระฆัง โดยเราต้องยิงธนูใส่ระฆังใบนี้ จากนั้นใช้สกิลจี้สกัดจุด ดึงทำลายห่วง ก็จะเปิดประตูได้ เราจะใช้กลไกแบบนี้บ่อยๆในด่านนี้ครับ อันนี้ก็คือจุดวาร์ป Secret Edict Chamber ที่เพื่อนๆขาดใจมานานว่ามันมายังไง แต่ว่าก็ยังไม่จบเท่านี้นะ พอเราเข้ามาในห้องโถง ตัวสกิล Sorrow Spin จะอยู่ในกล่องใบเล็กๆข้างบนนั้นนะวิธีขึ้นมันมีอยู่หลายทาง แต่ว่าถ้าจะเอาด่วนๆตอนนี้เลยเนี่ย ให้ปีนกล่องใบนี้ขึ้นมา แล้วก็กระโดดเกาะคานอันนี้ขึ้นไป ก็ปีนบันไดตรงนี้ จะมีทหารคอยยิงโจมตีเราสองคน จริงๆถ้าเรามาทางอ้อมเราจะสามารถกำจัดทหารได้ แต่ว่าอันนี้แนะนำวิธีทางไปด่วนๆให้นะครับ ก็ขึ้นบันไดตรงนี้ นั้นให้ทิ้งตัวลงมาบนหัวของรูปปั้น เราจะเห็นตัวกล่อง skill อยู่ข้างหน้าเรานี่แล้ว จากเดิมเราสามารถใช้ skill Celestial Cyst หยิบได้เลย แต่ตอนนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงหยิบไม่ได้ ก็มีวิธีหนึ่งคือเรากระโดดเข้าไป เอาหน้าไถๆแล้วก็รีบกด อาร์ ที เก็บของครับ landing อย่างสวยงามพร้อมกับได้ skill Sorrow Spin มาแล้ว แล้วจากนี้เราจะไปทำ quest กันต่อครับ จะเป็น quest ชื่อว่า An Unholy Prophecy ซึ่งเดี๋ยว quest นี้จะพาเรากลับมาที่ห้องโถงนี้อีกครั้ง แต่ว่ามันจะมีเส้นทางไปต่ออีกเยอะเลยครับ การเริ่ม quest An Unholy Prophecy ให้เราวาร์ปมาที่ Martial Temple จากนั้นก็วิ่งขึ้นบันไดตรงนี้
Did you see those who came a few days ago?
God of killing heeds the call, filling up the arsenal. Indeed, indeed.
ในศาลเจ้าจะมีชายคนหนึ่งกำลังพึมพำเรื่องเทพแห่งการสังหาร เขาจะขอร้องเราให้ไปขโมยของสิ่งหนึ่งจากคลังอาวุธของทหารซึ่งซ่อนอยู่ใต้วัดแห่งนี้ พร้อมกับบอกว่าหลังคามีช่องเราสามารถแอบเข้าไปทางนั้น
The Martial Temple is heavily guarded, and ordinary people cannot enter.
เมื่อเข้ามาในอาคารเราจะพบเขาอีกครั้ง เขาจะแนะนำตัวว่าจิตรกรลึกลับ เขาไม่อยากเปิดเผยตัวจริง โดยให้เหตุผลว่ายิ่งเรารู้น้อยเท่าไหร่ ก็จะปลอดภัยสำหรับเราเองเท่านั้น จิตรกรเล่าเรื่องในอดีต จักรพรรดิซ่งกล่าวหาปรักปรำแม่ทัพไปชี่ว่าเป็นฆาตกรกระหายสงคราม และตั้งสมญานามให้ใหม่ว่าเทพแห่งการสังหาร การแก้ปริศนาจุดนี้เราต้องใช้ธนูไฟยิงโคมสามดวงบนเพดานให้ห้องสว่าง
Is there truly anyone in the world of untainted glory?
แล้วเราจะได้ท่าโพสวอลก็อต จากนั้นเราขึ้นไปยืนบนแท่นตรงนี้ครับ แล้วก็กดใช้ท่าโพส กลไกลิฟต์จะพาเราลงไปชั้นล่าง ลงไปที่คลังอาวุธอีกครั้ง เมื่อหมุนกล้องมาก็เจอห้องทำงานของคุณลุงเสมียน สวัสดีครับลุง เจอกันอีกแล้ว ถ้าเราจะเอาสมบัติที่อยู่ข้างในห้องของเขา ให้ปีนบันไดตรงนี้ครับ แล้ววิ่งมาตรงนี้ เปิดประตู เลี้ยวขวา แล้วกระโดดลงไปเลยครับ ลูทให้หมด คุณลุงก็ใจดีใจดี ไม่ห้ามสักคำ จากนั้นก็กลับไปตรงจุดที่เราลงลิฟต์มา แล้วมุ่งหน้าตามทางลงไปเรื่อยๆ เพื่อกลับไปที่ห้องโถง ทางซ้ายมือของเราจะเป็นแท่นวางชุดเกราะ มีข้อความบอกว่า ชุดเกราะนี้จะทรงพลัง หากเรานำอาวุธทั้งสองชิ้นของท่านแม่ทัพกลับมาประดับ เริ่มต้นให้วิ่งไปทางซ้ายของห้องโถง จุดนี้จะมีเอกสารระบุชื่ออาวุธโบราณสามชิ้นที่เก็บรักษาไว้ จากนั้นลงบันไดผ่านกับดักไปสับคันโยกเพื่อปิดการทำงาน แต่ว่าพวกทหารก็วิ่งไล่ตามเรามาครับ ให้สับคันโยกอีกครั้ง เหล่าทหารก็จะตุยเย่ด้วยกับดักของตัวเอง จากนั้นเราก็กดปิดกลไกกับดัก แล้วก็ใช้ธนูยิงระฆัง ในระหว่างที่เสียงระฆังกำลังดังก้องกังวาน ใช้วิชาสกัดจุดทำลายห่วงเพื่อเปิดประตู ในห้องนี้จะมีอาวุธโบราณหนึ่งชิ้น แนะนำว่าไอเทมพวกนี้ให้กดล็อกเก็บไว้ก่อนนะครับ ในอนาคตจะสามารถใช้ทำ skin หรือว่ามี quest พิเศษ แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ และก็อย่าเผลอไปย่อยมันนะ เดินทางต่อไปในห้องกลไกสีทองให้เราหมุนกล้องหา จะมีจุดที่สามารถกดแกนอนาล็อกซ้ายเพื่อกระโดดไปจุดต่างๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนเจอทางออก และจะมีอาวุธโบราณอีกหนึ่งชิ้น กลไกของห้องถัดไปให้เราวิ่งตรงมาแล้วรีบหลบไปทางซ้าย จะมีกล่องสมบัติหนึ่งใบ ข้างล่างก็มีกล่องสมบัติและก็มีศัตรูอยู่ด้วย ออกเดินทางไปกันต่อครับ จนมาเจอกับหอกเมคาดำ ไอเทม quest ที่เราตามหาอยู่ตรงนี้นี่เอง จากจุดนี้เมื่อเรากระโดดลงจากระเบียงก็จะกลับมาที่ห้องโถง เอาหอกวางที่แท่น จากนั้นเราจะไปฝั่งขวาเพื่อตามหาดาบเงินประกาศสิทธิ์ครับ ในห้องแรกจะมีทหารเฝ้าอยู่ เราก็จัดการส่งเขาไปพักร้อนแบบไม่มีกำหนด และมีเอกสารระบุชื่ออาวุธโบราณอีกสามชิ้น จากนั้นก็ลงบันได แผนผังแทบทุกอย่างจะเหมือนกับทางห้องฝั่งซ้ายเลยครับ จิตรกรลึกลับบอกเราว่าสิ่งที่เขากำลังตามหานั้นคือตำราพิชัยยุทธ เป็นสมบัติของสหายผู้มีพระคุณ ตำรานี้ถูกทางการยึดไป และถูกเก็บซ่อนไว้ในคลังอาวุธนี้ เขาจึงพยายามจะนำสิ่งนั้นกลับไป คืนให้เจ้าของเพื่อทดแทนบุญคุณ เมื่อเอาดาบเงินประกาศสิทธิ์วางที่แท่น กลไกก็ทำงานครับ เปิดทางลับไปสู่ห้องสมบัติ แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีห้องกับดักอีกหนึ่งห้อง ซึ่งตรงนี้เราต้องกระโดดขึ้นด้วยความไว อย่าหยุดคิดนาน ไม่งั้นเราจะตุยคาที่ครับ เมื่อเรามาถึงห้องใหญ่ ตอนที่เรากำลังจะหยิบของ นายพลฉีเซนปรากฏตัวขึ้น เจ้าหนูสกปรก ผู้บุกรุกท้องพระคลังจะต้องถูกประหาร ข้าไม่ได้บุกรุก ข้าแค่มานำบางสิ่งกลับไปคืนเจ้าของ น้อย แอบอ้างชื่อผู้วายชนเพื่อขโมยสมบัติ น่าละอายยิ่งนัก ทหารจับมัน หลังจากสู้กันสักพัก นายพลเกราะดำ ฉีฉูซินผู้เป็นบิดาของนายพลฉีเซนก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อหยุดการต่อสู้ พอได้แล้ว ให้ชายผู้นี้นำตำราพิชัยยุทธไป ท-ท่านพ่อ ราชสำนักแต่งตั้งท่านเป็นผู้ดูแลคลังสมบัตินี้นะ หากโจรชั่วนี้ฉกฉวยของไปได้ ท่านพ่ออาจถูกตัดสินว่าเป็นกบฏ บุตรชายข้าเอ๋ย มองรอบตัวเจ้าสิ การสะสมอาวุธและสมบัติเหล่านี้ กระทำโดยความโลภของหลอดฉี ประชาชนเดือดร้อนและอดอยากส่วนตัวเขาร่ำรวยและคุมอำนาจ โดยทางการไม่อาจควบคุม หากเป็นเช่นนี้ต่อไป จะสร้างความหายนะที่สาหัสกว่าภัยสงคราม การที่เขาห้ามประชาชนสร้างและครอบครองอาวุธสำหรับป้องกันตัวนั้น แอบแฝงจุดประสงค์ใด เจ้าเองก็รู้ดี ถ้าอย่างนั้นอยากหยิบอะไรก็หยิบไปเลย แล้วก็ไสหัวไปจากที่นี่ออกไปทางอุโมงค์อย่าให้ใครเห็นล่ะ
This.
Quest An Unholy Prophecy ก็จบลงแล้ว แต่ว่าภารกิจของเรายังไม่หมดครับ เราต้องเอาตำราเล่มนี้ไปมอบให้กับจิตรกรลึกลับ โดยออกทางอุโมงค์ไปโผล่ที่สระหยกกระจก เขาจะยืนรอเราอยู่ที่ศาลา ท่านจอมยุทธกลับมาแล้ว ท่านคงได้ตำรามาแล้วสินะ แต่เจ้าจะได้มันไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับคำตอบของเจ้า อะอ่าท่านจอมยุทธอย่าล้อข้าเล่นสิ ข้าไม่ได้ล้อเล่น ตำราเล่มนี้เป็นของสหายเจ้าจริงหรือ แล้วทำไมตระกูลฉีถึงอยากได้มันนัก เจ้าไหว้วานให้ข้าไปเอามัน โดยไม่ได้บอกเลยว่าข้าต้องไปเสี่ยงกับทหารและราชสำนัก เจ้าหลอกใช้ข้าเช่นนี้ ข้าก็มีสิทธิ์จะถามหาความจริง และหากเจ้าโกหกอีก ตำรานี้จะกลายเป็นอาหารปลา ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ข้าจะสปอยแบบรวบรัดเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปมันเริ่มจะยาวแล้ว แม้ว่าหน้าปกจะเขียนว่าตำราพิชัยยุทธ แต่จริงๆแล้วมันมีความลับที่มีค่ามากบันทึกเอาไว้ จอมมารวังประกายทองอยากได้สิ่งนี้มาก เขาส่งคนออกค้นหาทั่วยุทธภพ แต่ว่าหลอดฉีกลับเจอมันก่อน ตอนแรกเขาก็คิดว่าตำราเล่มนี้บันทึกกลยุทธ์การศึก แต่เมื่อศึกษาดูกลับพบความลับ เขาจึงตั้งใจจะมอบตำรานี้แก่จอมมารวังประกายทองเพื่อสวามิภักดิ์ ใครบางคนจึงมอบหมายให้ข้าชิงตำรานี้ก่อนจะตกสู่มือจอมมาร ท่านจอมยุทธอย่าได้คาดคั้นข้าเลยว่าใครสั่งข้ามา สิ่งเดียวที่ข้าบอกท่านได้คือสงครามครั้งนี้เสมือนหมากรุก แผนการซับซ้อนซ่อนอยู่หลังฉาก ข้าสาบานจะมอบตำรานี้แก่ผู้มีเจตนาอันพิสุทธิ์ และผมก็มอบตำราให้เขาไป หวังว่าจะตัดสินใจถูกต้องนะครับ เควสนี้น่าจะมีเนื้อหาเข้มข้นตามมาอีกแน่นอน คลิปนี้ขอสวัสดีปีใหม่ สองห้าหกเก้า กับทุกท่านครับ ขอขอบคุณสมาชิกและ Super Thanks ทุกท่าน การสนับสนุนของทุกคนช่วยให้ช่องมีวันนี้ครับ ถ้าเป็นเพื่อนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ